เบียดกันเลยครับนี่ พูดนะปาดเอาให้ลำสับเลยครับอันนี้
เอาตั้งที่ไป
เขาก็ไว้ลำหลายแล้วนะครับ
อืม มันเลยสิสับออกละล้ำหลายแล้วก่อน
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาเขา สวนหน่อไม้ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะโอ้ยหมวกบุกตา
นี่ครับ หน่อไม้ออกหลายแล้วครับ
นี่
เบิ้ง สั้นสังหลางอยู่ครับพี่น้อง
ห่านตัวนี้
เป็นนะกำลังงามเลยครับ
เริ่มแล้วพี่น้อง อืม
โอ้หากันเลยครับ
เป็นขอ
ครับกอนี้หลายๆน้อยอยู่ครับหาน้อ
เออในตัวหา
สองน้องงามๆครับ
อุ้ยโอ้ยว่าแมันบ่มีหน่อใหม่เนาะเห็นแต่อันนี้ <laughs> พ่วมขึ้น
อ๋อมันขึ้นมาเป็น ขึ้นมาน้ำตอครับ
อืม
ตอที่เขาสับออกไปเราเขาไม่ได้ออกไป ก็เลยเป็นขึ้นมา เป็นแหนง โอ้พี่ครับนอพี่ครับนอยังไงเลยครับเนี่ย โอ้
แหนงออกน้ำขึ้น
ยังหน่อยแบบนี้ เกิดเลี้ยงกันเลยครับ
พูด สับลมลงลมลงเอาเทียเดียวเลย
นี่เป็นแหนงออกมานะครับ นี่อันนี้ก็เอาหักออกได้ไหม
เอาออกแล้วมัน เป็นแหนง
โอ้พี่ครับ ที่เขาถมดินไว้นะครับนี่ เริ่มแตกขึ้นมาแล้วครับ
น่ะ
เนี่ยกำลังงามเลย นี่แหละครับ
นี่ก็แมนดินี่โอ้บ่แมน
ข้างล่างนี่เป็นใบไผ่นะครับเราเอาดินถมไว้ เป็นปุ๋ยพอดีเลยครับออกมางามๆใส่ทางไหน
ปาดแม่นหยังบาดนี่มาเบิ่งดูสองก้อนนี่
โอ้พี่ครับ
เบิ่งก้อนนี่กับก้อนนี่ดู
อ๋ออันนี้ อันนี้เขาก็เอาไว้เป็นลำนะครับนี่ เนี่ยยาวๆเนี่ยเขาไว้เป็นลำ
อืม
นี่ครับ อันนี้เขาก็จะซับออกนะครับ โอ้เกิดติดๆกันเลย เกิดน้ำตอครับเนี่ย
อันนี้เอาไว้ก่อนน้อหน่อย นี่ก็เอาไว้ก่อน
โอ้มันนี่ส่งหลายกว่าอยู่ครับหลายกว่าทุกรอบอยู่ครับ
อืม
เบื้องก่อนนี่ครับพี่น้อง เบียดกันเลยครับนี่ พูดนะปาดเอาให้ลำสับเลยครับบัดนี้
เอาเท่าที่ไป
เขาก็ไว้ลำหลายแล้วนะครับ
อืม มันเลยสิสับออกละล้ำหลายแล้วก่อน
โอ้พี่ครับ นี่ลำนี้ก็เสียไว้นะครับ นี่ลำนี้ง่ายสมบูรณ์อยู่ครับนี่ อันไหนบ่สมบูรณ์เขาสิ ตัดออกครับนี่อันนี้ลำนี้บ่สมบูรณ์ครับ น้อยๆอยู่ ช่วงนี้ก็สิคัดเนาะครับคัดทีนอที สมบูรณ์สมบูรณ์ไว้เป็นลำนะครับ เป็นหน่อไม้ รอบแรกนะครับ ฮอตตาเดซับนะครับสวนนี้เขาปลูกใหม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่อไม้ดู แต่หน่อใหญ่ๆถั่วแขนพุ่นน่ะ
ปาดสามน้อยกับน้อยใหญ่นะครับ
อืม ลำนี้เฮาไว้เป็นพัน ยาวบ่พร้อมกันเฮาก็เลยบ่ได้ออกมาเอา ไม่ได้ยาวเป็นบางหนอ
นี่อันนี้ก็ขึ้นมาไว้แต่เป็นลำครับ
อุ้ย
ดินก็สิเริ่มแห้งแล้วครับ ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อแล้ว
มันหลายลำลำนี่เฮาก็เอาออกโลด มาเบิ่งฟังนี่ดูบัดนี้ ขึ้นไม้งามงาม
โอ้พี่ครับ กำลังฝนขึ้นดินครับ เนี่ย งามเลย คันฝนบ่ตกอีกก็สิได้มารดน้ำครับพี่น้อง พี่ครับสามหน่องามๆ เดี๋ยวออกสองครับอีกลำหนึ่ง เอาไว้ให้เป็นลำครับ นี่ครับถ้าเราบ่สับออกมันก็สิเป็นแหนงขึ้นมานะครับ
จับเงาออก <laughs> แล้วมันเขาจึงมาแต่งอีก หมดขึ้น
อันนี้ เป็นแมงครับสิหักออกเลย
อืม อืม
นี่ครับอันนี้ก็ยังไม่ทันได้เอานะครับ มันจะพ่นดินขึ้นมางามๆเลยพี่ บางพี่ก็มีครับ
โอ้ยเหลียตาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้คุณครับ เอาตามาหน่อยพดครับ
กะวานสิบ่หลายปานนี้เนาะ
น้อยใหญ่เนาะครับก็เลยพุ่นละหล่นตา
ดูนะ
นี่ครับก็สิถ้าฝนมาก็จะมีเรื่อยๆครับก็จะยายลำก็จะพามาสับหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับนี่ ถ้ามันแห้งเขาก็สิได้มาหดน้ำเนาะครับ เอามื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้องเบิ่งยายลำสับหน่อไม้เพื่อนๆเนาะครับ
ล้นตาเลย
ครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ กำลังใจยายลำได้ด้วยครับ
ฮ้อน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ